จะสมบูรณ์หมดเราเห็นภาพตอนที่อยู่
ใช่
high school เนี่ยมันจะเห็นชัดเจนแต่ว่าฟันไปทำใช่ไหม
ฟันทำ
ทำอะไรทำไมต้องทำ
ทำ crown crowning ทำ veneers
ครอบวีเนียร์ก็
อืม
ครับ
คือ
ครอบ veneers ครอบ porcelain
เออ
อา
veneers เลยครับก็
เออ
ซึ่งส่วนใหญ่อะส่วนใหญ่คนที่ทำวีเนียร์ส่วนใหญ่คือน่าจะมีปัญหาทานชาทานกาแฟเยอะๆ
ทำทั้งทั้งปาก
บางทีฟันมันแบบ
ไม่ขาว
ไม่ไม่ขาวไม่สวย
ไม่ได้มีปัญหาอะไร
แล้วแล้วไปทำทำไม
จริงๆแล้วกลัวหมอฟันนะ
เออ
แล้วก็เคยมีประสบการณ์ไม่ดีกับหมอฟันจนแบบเกือบช็อกด้วย
อืม
แล้วแล้วก็เลยไม่ไปหาหมอฟันอยู่พักหนึ่งแต่ในที่สุดก็ทำใจไปหา เพราะว่าอยากสวยเอ่อเอ่อแล้วก็หาหมอฟันที่เป็นรุ่นเดียวกับเราสำคัญมากคือหาหมออะไรก็ได้หมออะไรที่หาของพี่เต้ต้องรุ่นเดียวกับพี่เต้
ทำไม
อย่าแก่กว่าเกิน
จริงเหรอพี่เต้
เอ่อแต่
อย่างแพทอะแพทก็อยากหาหมอที่แก่กว่าเพราะเขาจะได้มีประสบการณ์แล้วก็
เออไม่เป็นไรมีประสบการณ์ไม่มีประสบการณ์ก็ดีก็ยินดีด้วย
ผ่าน
เออ
จะได้งานเป๊ะ
เออ
โอเค
แล้วทำไม
ยินดีด้วยแต่ว่าเดี๋ยวจะตายก่อนเรา
อ๋อ
อืม
<laughs> ไม่ได้ไม่ยอม
อาจจะอาจอ๋อพี่เต้กำลังจะกังวล
เดี๋ยวตายก่อนเราไม่ยอม
แล้วถ้าเกิดเราจะไปแก้ไข
เดี๋ยวจะแก้ที่ไหนเพราะตายก่อนเราเรายอมให้เป็นหมอที่อายุเท่าเราแล้วถ้าทำเราแล้วพลาดเรายอมให้แก้บนหน้าเราแล้วเรียนรู้ไปด้วยกันเรื่อยๆแล้วแก่ไปพร้อมๆกันโอเคป่ะ
อืม อ่
เออ
โอเคไหมโอ
า
เออ
เคไหมไม่ใช่แบบว่าทำทำอยู่แล้วอยู่
อย่า
อีกสามปีไม่เจอกันแล้ว
อีก อีกแป๊บเดียวอีกปีหนึ่งอยู่
ตาย
ตายแล้วฉันแล้วยังไงแล้วฉันทำไงต่อดีวันนี้อะไร
อื
เออ
ม
อย่างเงี้ยเราไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยนะก็ anyway พี่เต้ก็ไปหาหมอฟันคนหนึ่งมาจนได้ที่ชอบแหละโอเคหมอเอาอย่างนี้นะทำยังไงก็ได้ให้ฟันเนี้ยสวยศูนย์องศา
เฮ้ย
ศูนย์องศา
ศูนย์องศาคือ
ยิ้มยิ้มแล้วศูนย์องศายิ้มแล้วแบบเป๊ะอ่ะยิ้มแล้วสามร้อยหกสิบยิ้มยิ้มแบบมุมไหนยิ้มยิ้มสามร้อยหกสิบองศายิ้มแล้วก็
ยิ้มแล้วสวยเลย ไม่ว่าจะหันซ้ายหันขวาหน้าตรงคือเป๊ะ
เป๊ะเอ่อยิ้มนอนยิ้มทะแยงยิ้มอะไรยิ้ม
อืม
เวลานอนเวลาทำมันต้องนอนต้องนอนทำใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เออก็ต้องให้ศูนย์องศาเหงือกเหงือกของเราเนี่ยสำคัญมากเลยเวลายิ้มเนี่ย
อืม
anyway ก็ไม่เอานางงามไม่เอา Hollywood smile I don't I don't want Hollywood smile
Hollywood Smile เป็นไงคะ
เป็นยังไง
คือเห็นยิ้มมาก่อนตัว
อืม
เห็นยิ้มมาก่อนตัวไม่เอานางงามไม่เอายิ้มนางงามคือเห็นฟันมาก่อนตัว
อืม
เอาเอาฟันมนุษย์คนเนี่ยปกติ
ให้เป็นธรรมชาติว่างั้นเถอะใช่ไหมอ่ะ
ให้เป็นธรรมชาติอ่าให้เป็นธรรมชาติ
เออ
แต่ว่าให้สวยแบบศูนย์องศา
อืม
สวยเต็มร้อยไม่มีที่ติอ่ะ
ไม่มีที่ติเออ
ว่างั้นอ่า
แล้วก็ให้สวยเท่ากัน
ให้สวยที่สุด ต้องทำอะไรเต้ทำอะไรบ้าง
เขาก็ทำอยู่ประมาณ แปดเดือนอ่ะ
โอ้
หืม
เออแปดเดือนก็คือกรอฟันแล้วก็ครอบฟัน นี่แหละแต่ว่าตอนเปิดเนี่ยมันมีปัญหาเยอะพอเปิดไปปุ๊บมันไปเจอฟันผุฟันอะไรเขาแก้ไปอะไรไปตอนที่ทำก็
เออ
ครั้งละประมาณเก้าถึงสิบสองชั่วโมง
อือหือ
โอ้
ได้เจ็ดถึงเก้าชั่วโมงเนี่ยอย่างน้อยอ่ะคืออ้าปากนอนอ้าปากให้หมอให้หมอทำเนี่ย เจ็ดถึงเก้าชั่วโมงได้
ครอบฟันนะฮะเอ่อครอบวีเนียร์
ครอบฟันแล้วก็แล้วก็แล้วก็เย็บเย็บเหงือก
เย็บเหงือกแปลว่าทำให้เหงือกมันลงมาปิดฟันมากขึ้น
ให้มันให้มันเท่ากันแบบนี้
อ่า
เออเออเออพอยิ้มปั๊บเห็นแล้วเออ
คือเหงือกของคนเราบางทีมันก็ไม่เท่ากัน
ใช่
บางคนเหงือกเยอะเหงือกน้อย่
ใช ใช
ร่นเยอะร่น่น้อยแต่พี่เต้คือ ให้เท่ากันไปเลย
ให้เท่ากันไปเลยให้เย็บให้เย็บจนเท่ากันไปเลย
แปลว่าเราแต่งเหงือกด้วยเรา
แต่งเหงือกเย็บเหงือกตัดเหงือกตัดเหงือกอ่ะ
เย็บเหงือก ตัด
อืม
ตัดต่อเหงือกด้วย
ใช่
อ่าเพื่อให้มันเข้าให้สวยงามกับฟัน
ดัดฟันด้วยไหมคะ
ใช่
อ่า
ฮะ ไม่ต้องดัดแล้วเพราะกรอแล้วกรอเลยไม่รุ่นนี้ไม่ไม่ดัดแล้วผักแผลกรอแล้วครอบเลย
ดัดฟัน อ่า
ครอบ
อันนี้เราซื้อไว้หกสิบ
หกสิบอะไร
หกอายุหกสิบ
อืม
จนกว่าจะอายุหกสิบไม่ต้องทำอะไรเลย
เราซื้อเราซื้อเอาไว้แล้วเราได้ plan ไว้ว่าฟันชุดนี้นะเดี๋ยวเราจะถนอมเอาไว้นะ จนเรานะประมาณหกสิบนะเจ็ดสิบนะอยู่กับเราไปถึงสามสิบปีก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ
โอื
ม
เออเพราะว่าเรารู้ว่าเดี๋ยวประมาณถึงหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยถ้าเราอยู่ถึงนะเราคงจะต้องใส่ฟันปลอมบ้างแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย
้ อ่า
อืม
ถึงตอนนั้นน่ะมันจะเป็นมันจะเป็น Hollywood smile เอง
อ่
อ๋อ
มันจะมันจะเริ่มมันจะเริ่มปลอมแล้วตอนนี้เรารักษาให้ได้นานที่สุดก่อนที่เป็นธรรมชาติ
า
อ่าแสดงว่าลงทุนไปมากมายเดี๋ยวยังไม่ได้ถามตัวเลขนะฮะลงทุนไปมากมายหนึ่งเพื่อความสวยงามสองเพื่อความคงทนในการใช้งานไปอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเป็นอย่างน้อย
ยี่สิบสามสิบเป็นอย่างน้อย
จึงลงทุนไปลงทุนไปเท่าไหร่ครับเต้เฉพาะฟัน เอาอีกแล้ว <laughs> ไป กลัวคุณพ่อด่าเลยครับ
<laughs> ใช่ <laughs> ก็ก็หลายตังค์อยู่
หาเงินเองได้แล้วไม่ต้องห่วง <laughs> หลายล้าน
ก็ไม่ก็ไม่ถึงหลายล้านครับไม่ถึงหลาย
เอาแต่เป็นล้าน
เป็นหลักล้านไหมทำฟัน
ก็ถ้ารวมรวมค่าวิชาชีพด้วยอ่ะเขาก็ใช้เวลากับเรา
อืมแปดเดือน
ก็ก็นั่นแหละก็รวมหมดนั่นแหละ
รวมถ้า
เออค่าของค่าแรงอ่ะนั่นแหละ
รวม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 เกือบเกือบ
<laughs>